สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ยมีกิจกรรมใหม่มาก็คือกิจกรรม Extreme Challenge นะครับ แต่ว่าเป็น Super Extreme Challenge นะครับทำให้เราเนี่ยได้ของมากยิ่งขึ้นในการลงนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปดูกิจกรรมนี้เนี่ยมาทำความเข้าใจกับ Extreme Challenge ก่อนนะครับ หลายๆคนเนี่ยอาจจะเข้าใจผิดนะครับ หรือผมอาจจะเข้าใจผิด อันนี้เพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะ คือ Extreme Challenge เนี่ยมันจะมีหลายระดับใช่ไหมครับผม ซึ่งแต่ละระดับเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะครับExtreme Challenge นะครับจะอยู่ที่เมืองเอซูใช่ไหมครับผมแล้วก็จะมีบอสต่างๆนะครับซึ่งแต่ละสัปดาห์มันก็จะมีบอสที่ไม่เหมือนกัน นะครับผมแล้วก็จะมีระดับความยากเป็น normal นะครับผมแล้วก็แบบที่2นะครับระดับที่2 2 ดาว แล้วก็ระดับที่3นะครับแล้วก็ระดับที่4 Nightmare นะครับผม สี่ระดับนี้แตกต่างกันยังไงนะครับต้องขอบอกก่อนของรางวัลเนี่ยมันจะเหมือนกันนะครับมันจะสุ่มเลยนะครับแบบ 1 ดาวเราก็สามารถได้เฟืองทองเช่นเดียวกันนะครับไม่ใช่แค่แบบ 2 ดาว 3 ดาว 4 ดาวนะครับคือมันสุ่มไม่ว่าจะเป็นระดับไหนมันก็จะมีโอกาสได้เหมือนกัน แต่ว่าสิ่งที่จะแตกต่างเลยนั่นก็คือ เจ้าตัว Dilo Dust นะครับตรงนี้แบบ 1 ดาวเนี่ยจะได้น้อยมากนะครับแบบ 4 ดาวเนี่ยจะได้ 60 อัน ซึ่งความสำคัญของมันเนี่ยมันจะสามารถนำไปแลกแกะสลักแล้วก็มาอัพตัวเราได้ ซึ่งตอนช่วงเลเวลหลังๆนะครับถ้าใครไม่รีบนะครับก็พยายามลงแบบ 4 ดาวไว้ ก็สามารถนำไปแลกแกะสลักทำให้ตัวเราเนี่ยมันเก่งขึ้นส่วนเรื่องเฟืองอะไรพวกนี้เนี่ยครับมันสุ่มอยู่แล้ว ใครที่ไม่ซีเรียสเรื่อง Dilo Dust คุณก็ลงแบบ 1 ดาวก็ได้ จะได้จบเร็วๆเซิร์ฟใหม่ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้เวลาที่เราลงไปแล้วกิจกรรม Super Extreme Challenge เนี่ยนะครับมันจะมีตั้งแต่วันที่ 9 เดือน 10 จนถึง 16 เดือน 10 พูดง่ายๆคือ 1 สัปดาห์นะครับมันจะได้รับของรางวัลเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้น ซึ่งพอเราลงจบแล้วเนี่ยมันจะได้รับเป็นกล่องแบบนี้ทุกคน ซึ่งมันจะมีของไม่ว่าจะเป็นพวกเพชรนะครับเฟืองด้วยนะแล้วก็มี Dilo Dust เพิ่มเติมด้วยเนี่ยก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่แจกเราเยอะมากขึ้น นอกจากนี้เนี่ยมันจะมี EXP แล้วก็ Eden Coin ที่เพิ่มมา 1.5 เท่าด้วย แต่ว่ากิจกรรมนี้เนี่ยนะครับมันมาตอนตี 5ก็ค่อนข้างที่จะเสียดาย ใครที่ไปลงเมื่อวานนี้วันที่ 8 เดือน 10 เนี่ยนะครับตอนเที่ยงคืนนะครับมันก็จะไม่ได้รับของรางวัลแบบ Super Extreme ตรงนี้นะครับก็ระวังไว้ให้ดี ถ้าหากว่ากิจกรรมนี้มันจะเข้ามานะครับเราก็ดูพวกปฏิทินว่าเฮ้ยกิจกรรมนี้จะเข้ามานะ เราก็ค่อยมาลงหลังจากตี 5นะครับเพราะว่าถ้าลงก่อนหน้านี้มันไม่ได้นะมันจะต้องรอกิจกรรมเข้ามาก่อนแล้วมันถึงจะได้กล่องมานะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่แจกเยอะพอสมควรเลยนะครับสิ่งที่สำคัญเลยน่าจะเป็น Dilo Dust นั่นแหละหรือใครขาดเฟืองทองก็รอลุ้นเฟืองทอง แต่ว่าอันนี้คือผมเปิดได้เพชรค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เหมือนกันนะ เอาละครับกิจกรรมก็ประมาณนี้สำหรับกิจกรรม Super Extreme Challenge นะครับ ก็อยู่ในช่วงกิจกรรม Half Year Anniversary นะครับเป็นช่วงที่ของแจกเยอะแยะมากมายนะช่วงหลังครึ่งปีนี่คือของแจกเยอะมาก กิจกรรมดีๆก็มาเพียบเลยนะครับเอาละใครที่อยากจะดาวน์โหลดมาเล่นนะครับลิงก์ก็อยู่ที่ด้านล่างเหมือนเดิมเลยนะครับอย่าลืมมาแวะเวียนดู stream กันด้วยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ